พาลัดเลาะทัวร์หลังบ้านธุรกิจ local ที่โตระดับ global ของขอนแก่น กับ Business Trip สุดพิเศษในงาน The Secret Sauce Business Weekend อีสาน สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นกันที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์โรงพยาบาลที่หลายคนบอกว่าไม่ได้ป่วยก็อยากมา เพราะที่นี่เขาออกแบบตามแนวคิด Healing Environment บรรยากาศก็คือดี จนบางคนถามว่านี่โรงแรมหรือเปล่า เข้ามาแล้วรู้สึกถึงความผ่อนคลาย เยียวยาทั้งใจและกาย เพราะไม่ได้คิดมาแค่เรื่องคนไข้ แต่ใส่ใจทั้งญาติคนไข้ ไปจนถึงบุคลากรเบื้องหลัง ไม่แปลกใจเลยครับที่โรงพยาบาลนี้ได้รางวัลระดับ global เติมความรู้แล้วก็ไปเติมพลังกันต่อที่ร้านอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของขอนแก่น ทั้งอร่อยและเจอเพื่อนใหม่หลากหลายวงการ อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่ม connection กันไปเต็มๆ ต่อมาก็มุ่งหน้าไปยังอาณาจักรขอนแก่นแหอวน ใครจะคิดครับว่าจากธุรกิจเล็กๆ อย่างการขายแหอวนจับปลา วันนี้เขากลายเป็นหนึ่งผู้ผลิตขนแปรงระดับโลก อยู่ในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ดังอย่าง Systema และ Sephora ธุรกิจนี้โตแบบไม่ธรรมดาเลยครับ ทั้งขยายไปสู่ธุรกิจคลังสินค้าอัตโนมัติ พลังงานสะอาด และอสังหาริมทรัพย์ ทริปนี้นะครับ ถือว่าได้ทั้งเคล็ดลับธุรกิจแบบจับต้องได้ ได้ถามสดตอบสดแบบไม่มีกัก พร้อมทัวร์โรงงานแบบจัดเต็ม เห็นของจริง เข้าใจของจริง และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นใน Business Trip โดย The Secret Sauce และ วาย อี ซี ขอนแก่น สนับสนุนโดยผู้ใหญ่ใจดี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย